บ้านนะ บอนสีสวัสดีค่ะสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 217 ค่ะจัดเป็นโปรไม้ชุดมาให้ลูกค้าได้เลือกชมทั้งหมด 10 ชุดด้วยกันค่ะใน 1 ชุดจะประกอบไปด้วยหน้าไม้ทั้งหมด 5 ต้นนะคะจัดให้ในราคาที่ 300 บาทจัดส่งฟรีราคานี้สามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะโดยคลิปนี้นะคะเราถ่ายทำคลิปไว้ประจำวันพุธที่ 20 ธันวาคมค่ะเราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะนั่นคือวันพฤหัส ที่ 21 ธันวาคมนั่นเองค่ะลักษณะการจัดส่งของเรานะคะแพ็คจัดส่งทางกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้ทุกบ้านค่ะและช่องทางติดต่อนะคะเพื่อสั่งซื้อบอนสีค่ะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0 8 3 0 5 4 1 8 7 5 บ้านนะ บอนสีค่ะโทรได้แอดไลน์ได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่แอดไลน์ได้จะดีมากๆค่ะเผื่อลูกค้านะคะอยากจะดูต้นไม้เพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็แอดไลน์กันมานะคะเพื่อขอดูรูปบอนสีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะแนะนำก่อนเข้ารายการขายนะคะต้นนี้นะคะที่อยู่ตรงหน้าจอนะคะมีชื่อว่าเดือนมีนาคมค่ะเดือนมีนาคมโทนสีสวยนะคะเม็ดดีเม็ดเด่นขอบก็สวยนะคะน้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้แบบนี้เลยนะคะอันนี้แอมนำไม้กระถาง4นิ้วนะคะมาทำฟอร์มกอลงสักประมาณ3กระถาง4กระถางนะคะจะได้ฟอร์มกอนะคะบอนใบกลมแบบนี้ค่ะส่วนต้นนี้นะคะเลี้ยงมาประมาณ1ปีแล้วค่ะนะคะเขาก็จะกัดสีแตกต่างกันไปนะคะแบบนี้ก็คือเดือนมีนาคมนะคะอันนี้ก็คือเดือนมีนาคมแล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็นเดือนมีนาคมตอนเล็กนะคะนี่แหละค่ะเสน่ห์ของบอนสีนะคะ ดูสิคะเหมือนพลาสติกเลยนะคะแอมแนะนำนะสำหรับท่านใดที่อยากได้ฟอร์มก่อสวยๆนะคะเดือนมีนาคมนะคะทำฟอร์มก่อได้ดีมากๆค่ะซึ่งทางสวนเรานะคะก็มีแบ่งปันอยู่นะช่วงนี้นะคะแบ่งให้ในราคาที่กระถางละ70 บาทค่ะนะคะหากลูกค้าท่านใดต้องการนำเดือนมีนาคมไปจัดฟอร์มก่อนะคะก็สามารถสั่งเพิ่มเติมกันได้ค่ะชี้แจงรายละเอียดกันครบถ้วนแล้วนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวแอมจะพาไปรับชมนะคะไม้สวยๆทั้ง10ชุดใน EP ที่217 นี้กันดีกว่าจ้า สำหรับหน้าไม้ในชุดที่1นะคะชุดนี้คุ้มค่ะน่าเก็บมากๆค่ะแล้วก็ชุดนี้แอมจะไม่จัดสำรองให้นะคะเพราะว่าหน้าไม้บางรายการนะคะจะหมดไปแล้วนะคะเริ่มที่ต้นนี้เลยนะคะนำเสนอมากๆค่ะต้นเดียวก็คุ้มแล้วค่ะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเศรษฐีเมืองกาญนะคะเขาจะแตกต่างจากเก้าทับอยู่นะเดี๋ยวแอมจะนำไปชมนะคะช่วงท้ายคลิปหลังจากที่แนะนำรายการเสร็จครบทุก10ชุดแล้วนะคะเดี๋ยวรอชมนะคะตัวอย่างตอนโตของเศรษฐีเมืองกาญกันค่ะต้นนี้สวยมากค่ะนะคะแล้วก็1ต้นนะคะต้นนี้เป็นบอนกาบเหลืองนะคะโทนสีสวยนะคะจะมีเม็ดสีแดงนะคะชมพูขาวนะขึ้นบริเวณขอบใบค่ะโตไปนะคะ กาบเขาก็จะหายกลายเป็นก้านนะคะแต่สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะถือว่าเป็นไม้ที่น่าสะสมอีกหนึ่งต้นเลยนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าหลวงปู่ หลวงพ่อพูนนะคะหลวงพ่อพูนแอมก็จัดให้ด้วยนะเดี๋ยวก็กัดสีชมพูค่ะต้นนี้เริ่มขึ้นเม็ดสีมาแล้วนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าฉัตรธินกรนะคะเป็นไม้โทนออกด่างเปรอะนะคะน่าเก็บนะฟอร์มใบดกแตกหน่อเร็วนะคะเหมาะที่จะทำฟอร์มกอเลยค่ะสำหรับฉัตรธินกรนะฝากหน้าไม้สวยๆทั้ง5รายการในชุดที่1ไว้ด้วยจ้า มาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่2กันบ้างค่ะสำหรับชุดที่2แอมจัดอะไรให้บ้างเริ่มที่ต้นนี้เลยนะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าหลวงปู่ใหญ่นะคะเป็นบอนกาบนะคะทรงดีนะฟอร์มดกค่ะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะแล้วก็ตับเกจิอาจารย์ที่แอมจัดให้อีกหนึ่งต้นในชุดนี้นะคะต้นนี้ค่ะมีชื่อว่าหลวงปู่หินนะคะโตไปกับสีชมพูใบเขาจะรวบกอดกันม้วนเป็นเกลียวแบบนี้นะคะสวยมากค่ะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะโตไปกัดสีสวยแน่นอนค่ะสำหรับหลวงปู่หินนะ ชุดนี้ได้ทั้งหลวงปู่หินแล้วก็หลวงปู่ใหญ่ไปนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะไม้ป้ายอมตะค่ะแอมจัดนะองค์หญิงทอฝันนะคะไซส์สูงใหญ่ให้1ต้นค่ะแข็งแรงค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้แล้วค่ะป้ายสวยอีกต่างหากนะคะความสูงของต้นนี้อยู่ประมาณ18เซนแล้วนะแล้วก็ไม้ด่างในชุดนี้ที่แอมจัดให้นะคะด่างดีด่างสวยด่างที่จะเป็นแม่พันธุ์ได้ดีเลยนะต้นนี้มีชื่อว่าศิลานักปราชญ์นะคะจัดให้อีก1ต้นนะคะได้ทั้งไม้ด่างไม้ป้ายแล้วก็ตับพระเกจิอาจารย์ไปด้วยนะส่วนต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้กาบจากทางสวนเนาะแอมจะปล่อยขายในนามนะคะบอนกาบลูกไม้กาบรหัส A5 นะคะต้นนี้จะออกโทนสีแดงนะคะกาบเขาดีทรงดีนะคะน่าเก็บค่ะนะคะฝากหน้าไม้ทั้ง5ต้นในชุดที่2ไว้ด้วยค่ะมาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่3ค่ะชุดที่3ก็น่าเก็บมากๆค่ะใครพลาดแล้วจะเสียใจนะคะสำหรับชุดนี้นะต้นแรกกันก่อนเลยนะคะต้นนี้เป็นไม้ด่างนะมีชื่อว่านะคะเศรษฐีนะคะพันล้านหน้าแดงค่ะโทนสีแดงๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้อยู่หลบร่มไปหน่อยเนาะไม่ต้องกลัวค่ะเข้ามาโทนนี้แน่นอนนะคะเหมาะนะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะโทนสีเข้มนะคะเป็นเศรษฐีพันล้านหน้าแดงค่ะต้นเดียวก็คุ้มแล้วค่ะคุ้มไม่ไหวต้นที่2นะคะต้นนี้เป็นบอนกาบนะคะขึ้นด่างป้ายนะมีชื่อว่าเทพสายรุ้งนะคะกาบแบบนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้โตเร็วค่ะแล้วก็ตับเดือนที่แอมจัดให้นะคะต้นนี้นะเดือนมกราคมนะคะทรงใบกลมยับยับกระดูกเขียวสวยนะคะพื้นแดงเข้มมันสวยนะคะต้นนี้นะเดือนมกราคมไปคู่กับเดือนพฤศจิกายนนะคะจัดให้เลยนะชุดนี้จะได้ตับเดือนไปถึง2ต้นนะคะแล้วก็ต้นนี้ไม้โชว์เม็ดโทนสีดำนะคะมีชื่อว่าสีเทพรักษ์นะคะโชว์เม็ดสวยนะคะต้นนี้นะบอกเลยค่ะฟอร์มใบดกนะคะโทนสีสวยน่าเก็บนะคะไม้ในชุดนี้คือแบบน่าเล่นน่าเลี้ยงทุกต้นเลยนะคะไม่ควรพลาดค่ะฝากไว้ด้วยนะคะนำไม้สวยๆทั้ง5ต้นในชุดที่3จ้า ต่อกันที่ชุดที่ 4 จัดแบบนี้ไม่ควรพลาดค่ะ ชุดนี้ก็คุ้มน่าเก็บเช่นกันนะคะ ต้นนี้นะคะแอมจัดไม้ป้ายให้นะเทเวศนฤมิตนะคะ จัดอยู่ในตับสะพานนะคะ ป้ายสวยป้ายดีความสูงอยู่ที่ประมาณ 14 เซนแล้วค่ะ แข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะ แล้วก็ไม้ฟอร์มก่อน1กระถางมีไม้ถึง2ชื่อนะคะ ต้นนี้เป็นไม้ป้ายนะคะนางรากสดเทวีไปคู่กับหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิมเลี้ยงนอกตู้ใบใหญ่ยักษ์ยาวนะคะต้นนี้สวยน่าเก็บนะคะ แล้วก็จัดลูกไม้กาบนะคะนำไปเลี้ยงเล่นๆกันเนาะต้นนี้แข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งต้นที่นำเสนอในชุดนี้นะคะ ชุดนี้ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าวันเสาร์ค่ะ โทนสีเข้มนะคะ แล้วก็แตกหน่อเร็วด้วยนะ โทนสีเข้มๆใครที่เกิดวันเสาร์ไม่ควรพลาดค่ะนะคะ ไซส์นี้เมื่อก่อนนะแอมซื้อแม่พันธุ์เข้าสวนนะ 5,000 ค่ะไซส์นี้นะคะ ตอนนี้นะบอกเลยค่ะบอนสีนะคะน่าเล่นมากๆค่ะ ราคาเบามากๆเลยนะน่าเก็บน่าสะสมกันไว้นะคะ แล้วก็ต้นนี้ที่แอมจัดให้นะคะ ในชุดนี้นะโทนสีสวยอีกเช่นกันค่ะ มีชื่อว่าอู่ทองนะคะโตไปสวยเช่นกันนะคะ ไม้สวยๆทั้ง 5 ต้นย้ำกันอีกรอบอยู่ในชุดที่ 4 ค่ะต่อกันที่รายการชุดที่ 5 นะคะสำหรับชุดที่ 5 จะได้บอนกาบไปถึง 3 ต้นนะคะ มีอะไรบ้างค่ะ ต้นแรกนะคะ เป็นลูกไม้กาบค่ะ จัดให้นะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณนะคะ 11 เซนนะคะ ประมาณนี้กาบสวยเลยนะคะ โทนสีสวยกระดูกเด่นนะคะ ลูกไม้กาบจ้ะแล้วก็ต้นนี้ไม่ใช่ลูกไม้กาบค่ะ มีชื่อว่าเทพสายรุ้งนะคะ ขึ้นด่างเหลืองสวยเลยนะคะ ต้นนี้นะสวยนะคะ แข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะ ความสูงอยู่ราวๆ 16 เซนแล้วนะคะ บอนกาบเทพสายรุ้งด่างเหลืองนะคะ แล้วก็บอนกาบทรงดีนะคะต้นนี้มีชื่อว่าราศีพฤษภนะคะ ทรงดีฟอร์มใบดกกาบสวยนะคะ เป็นไม้กาบที่น่าเลี้ยงเช่นกันนะคะ แล้วก็ไม้ป้ายอมตะที่แอมจัดให้ในชุดนี้นะคะ โอ้โห ป้ายดีป้ายแดงๆ ทั้ง 3 ใบเลยนะคะ สวยค่ะ ป้ายแดงเลือดหมูโหดๆนะคะ ชายชน 1 ต้นค่ะ แล้วก็ไม้ฟอร์มก่อนะคะ ชุดนี้จะได้ไม้ฟอร์มก่อศิลาหุ้มทองนะคะ เป็นหน้าแผลงเขียวกับหน้าแผลงออกโทนสีน้ำตาลนะคะ ได้ไปถึง 2 ต้นเลยนะ กี่ต้นเดี๋ยวหนู อ๋อ2ต้นค่ะ เป็นไม้ฟอร์มก่อนะคะ มี 2 ต้นนะคะนำไปเลี้ยงประดับตกแต่งหน้าบ้านกันนะคะ ช่วงปีใหม่เนาะ ฝากหน้าไม้สวยๆทั้ง 5 รายการในชุดที่ 5 ไว้ด้วยจ้า มาต่อกันที่ชุดที่ 6 ชุดที่ 6 ก็หน้าไม้สวยอีกแล้วค่ะหน้าเก็บค่ะ มือใหม่ค่ะแนะนำชุดนี้นะคะ น้องแข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้และเลี้ยงง่ายมากค่ะ ต้นนี้นะคะที่จัดให้นะมีชื่อว่าเมืองเชียงใหม่ค่ะ ลักษณะทรงใบกลมนะคะ เด่นเรื่องงานเม็ดสีขาวนะ เลี้ยงนอกตู้ได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็ไม้ป้ายที่แอมจัดให้อีกหนึ่งต้นนะ ต้นนี้เป็นไม้ป้ายอมตะนะจ๊ะมีชื่อว่ารัตนสินนะคะ ป้ายดีป้ายแดงป้ายสวยนะคะน่าเก็บค่ะยิ่งตอกแตกหน่อนะคะ ยิ่งสวยมากค่ะสำหรับรัตนสินนะ แล้วก็ไม้ป้ายอีกหนึ่งต้นที่แอมจัดให้ค่ะต้นนี้มีชื่อว่าเพชรเมืองนนท์นะคะ เพชรเมืองนนท์ถ้ารับแดดมากกว่านี้จะกัดสีชมพูขึ้นมาสวยมากๆค่ะต้นนี้น่าเก็บอีกเช่นกันค่ะ และยังไม่พอค่ะนะคะต้นนี้นะแอมจัดนะคะเทพสายรุ้งให้1ต้นนะคะเทพสายรุ้งให้1ต้นนะคะกาบสวยมากนะคะติดด่างป้ายมาน่าเก็บมากๆค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้ทรงใบพัดนะคะต้นนี้นะโทนสีเปรอะนะออกโทนน้ำตาลเข้มๆนะคะเป็นไม้ที่น่าเก็บเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะฝากหน้าไม้สวยๆทั้ง5รายการในชุดที่6ไว้ด้วยจ้ารอช้ามาต่อกันที่ชุดที่7เลยนะคะชุดที่7จะได้ฟอร์มกอไม้ด่างไป1ต้นเลยนะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าเบญจรงค์น้ำทองนะคะออกด่างเหลืองสวยมากสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ทำฟอร์มกอสวยมากค่ะต้นนี้นะคะนำเสนอค่ะชุดนี้นะใครมีที่ยังไม่เก็บไม่ควรพลาดนะคะน้องด่างดีด่างสวยทั้ง2ต้นเลยนะคะเป็นไม้ฟอร์มกอนะ1กระถางมี2ต้นนะคะอยู่ในไซส์กระถาง4นิ้วนะคะแล้วก็ไม้ด่างที่แอมจัดให้นะคะต้นนี้นะคะด่างดีด่างสวยเช่นกันค่ะด่างออกชนโทนสีชมพูสวยๆนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยค่ะศิลานักปราชญ์นั่นเองค่ะฟอร์มใบดกนะคะต้นนี้นะมาต่อกันที่รายการนี้เลยนะคะต้นนี้มีชื่อว่าเทพ ดารานะคะเทพดารากาบสวยค่ะต้นนี้นะคะช่วงนี้ไม่ค่อยมีจำนวนออกมาเท่าไหร่นะสามารถปรับสภาพเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะจะออกโทนสีชมพูบานเย็นดำๆเลยนะชมพูออกดำเลยนะคะต้นนี้นะคะเป็นบอนกาบโทนสีเข้มน่าเก็บค่ะแล้วก็จัดลูกไม้กาบโทนสีน้ำตาลโตไปจะออกโทนสีดำนะคะต้นนี้ออกโทนสีดำนะฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งรายการนะคะต้นนี้เป็นลูกไม้กาบทรงใบใหญ่นะคะน่าเลี้ยงน่าเก็บเช่นกันค่ะและยังไม่พอกับต้นสุดท้ายที่แอมจัดให้นะคะต้นนี้เป็นไม้โชว์เม็ดนะมีชื่อว่าพันดาวนะคะตอนเล็กๆออกพื้นขาวใบยาวนะคะโตไปนะอีกสักระยะหนึ่งนะคะจะขึ้นเม็ดสีแดงนะคะกระจายเต็มใบสวยมากค่ะยิ่งแตกฟอร์มกอนะคะยิ่งสวยค่ะสำหรับพันดาวนะคะน้องเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายเลี้ยงนอกตู้ก็ได้นะจ๊ะฝากหน้าไม้สวยๆทั้ง5รายการในชุดที่ เท่าไหร่ลืม ชุดที่7ไว้ด้วยจ้า มาต่อกันที่ชุดที่8ค่ะจัดสวยๆมายั่วเงินในกระเป๋าลูกค้าอีกแล้วค่ะต้นแรกนะคะเป็นบอนกาบนะคะขึ้นด่างนะด่างริ้วช่วงใบนะคะต้นนี้คือโทนสีสวยนะมีชื่อว่าหลักชัยนั่นเองค่ะโทนสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะโทนสีพาสเทลดูแล้วสบายตานะคะแล้วก็ไม้ด่างที่อีกหนึ่งต้นนะคะที่แอมจัดให้นะคะต้นนี้เป็นไม้ด่างนะมีชื่อว่าศิลาหุ้มทองนะคะติดด่างนะคะด่างชมพูนะคะมาด้วยนะอันนี้ใบใหม่ขึ้นหูทองมาแล้วเคลือบทองมาแล้วนะคะทองสมชื่อค่ะศิลาหุ้มทองค่ะน้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะแล้วก็ต้นนี้เป็นลูกไม้กาบค่ะจะออกโทนสีดำตอนโตนะคะ แล้วก็นะคะต้นนี้อุ้ยได้กอไปด้วยเบญจรงค์น้ำทองนะคะเป็นไม้ฟอร์มกอ1กระถางมี2ต้นหยิบมาแล้วจัดไปเลยค่ะนะคะไม่จัดใหม่นะกอที่2จะได้นะคะต้นนี้นางวิชุดานะคะ1กระถางมี2ต้นเช่นกันค่ะสำหรับชุดนี้ชุดคุ้มจริงๆค่ะแอนจะไม่จัดสำรองให้นะหน้าไม้นะคะในชุดนี้ลูกค้าจะได้ไม้ฟอร์มกอไปถึง2กระถางเลยนะคะแล้วก็ได้บอนกาบไป2ต้นนะคะถือว่าเป็นชุดสุดคุ้มที่ไม่ควรพลาดค่ะน่าเก็บมากๆค่ะมีแล้วมีอีกได้ค่ะต้นไหนมีเราก็นำไปสวัสดีนะคะช่วงปีใหม่กันนะคะฟอร์มสวยๆส่งสุขด้วยบอนสีกันจ้า ต่อกันที่ไม้ชุดในชุดที่ 9 ค่ะ ชุดที่ 9 นี้ก็สวยน่าเก็บค่ะ โดยเฉพาะต้นนี้นะคะนำเสมอมากๆค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าม้าแก้วค่ะ เป็นม้าแก้วป้ายค่ะ ซึ่งนะคะ 1 กระถางมี 2 ต้นเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะม้าแก้วได้ไปแบบฟอร์มกอเลยค่ะ กระถางเดียวก็คุ้มแล้วค่ะ ปกตินะคะม้าแก้วต้นเดียวหนูขายอยู่ที่ 100 บาทนะ ซึ่งวันนี้นำมาจัดไม้ชุดให้ด้วยนะคะ ไม่เก็บไม่ได้แล้วค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ เทพสายรุ้งนะคะ ยังด่างดีด่างสวยเช่นกันค่ะโทนนี้เหมาะที่จะเลี้ยงนอกตู้นะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ฟอร์มใบดกค่ะแพลงมาจากดารานพรัตน์นั่นเองค่ะ จะมีชื่อเรียกอีกหนึ่งชื่อนะคะ นั่นก็คือทิพวารีนั่นเองค่ะ ต้นนี้นะยิ่งแตกกอนะคะ ยิ่งสวยเลยค่ะ ใบเขาหนาก้านแข็งนะคะ สวยค่ะทำฟอร์มกอได้ยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ ต้นนี้นะแนะนำค่ะ แล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะมีชื่อว่าฉัตรธินกรค่ะ การกัดสีของเขานะคะ จะออกด่างเปรอะนะคะ โทนสีเข้มสวยค่ะ แตกหน่อเร็วนะคะ ชุดนี้บอกเลยนะคะ ไม่เก็บไม่ได้แล้วค่ะนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ ต้นสุดท้ายในชุดนี้นะคะ มีชื่อว่าเศรษฐีสุพรรณนะคะ โตไปกับสีสวยนะคะ เลี้ยงนอกตู้ก็ได้ ฟอร์มกอก็ดีค่ะสำหรับชุดนี้นะคะ เป็นไม้สุดคุ้มที่ไม่ควรพลาดนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ อยู่ในชุดที่ 9 จ้าต่อกันที่ชุดที่ 10 เลยนะคะ เอาใจคนรักบอนกาบและอยากได้ฟอร์มกอกาบนะคะ แอมจัดเทพสายรุ้งไปให้ถึง 2 ต้นเลยนะคะ ด่างดีด่างสวยทั้ง 2 ต้นสามารถทำฟอร์มกอเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ นี่เลยนะคะ กาบต้นที่ 1 นะ เทพสายรุ้งต้นที่ 1 นะคะ ขึ้นลายมาประมาณนี้นะ โทนสีดีนะคะ ต้นที่ 2 ก็เช่นกันนะคะกาบสวยเหมือนกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้ารับไปแล้วเนาะประกบคู่กันทำฟอร์มกอลงกระถาง 8 นิ้วได้เลยค่ะ ต้นนี้จะเป็นบอนกาบออกทรงใบพัดนะคะ ต้นนี้โทนสีเปรอะนะ โทนสีเปรอะชมพูเปรอะน้ำตาลนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยใบใหญ่นะคะ มีเสน่ห์เช่นกันค่ะ ถึงจะเป็นลูกไม้แต่ก็มีเสน่ห์นะคะ ส่วนต้นนี้เป็นไม้โชว์เม็ดสีพื้นสวยนะคะ เด่นทั้งเม็ด เด่นทั้งสี เด่นทั้งขอบใบนะคะ มีชื่อว่าอ่างศิลานั่นเองค่ะสำหรับอ่างศิลานี้นะคะ น้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เช่นกันค่ะ โทนสีสวยนะคะ โตแล้วค่ะ ส่วนไม้ป้ายอมตะที่ไม่ควรพลาดค่ะ ใครยังไม่มีเก็บเลยนะคะ ชุดนี้ถือว่าเป็นไม้สุดคุ้มอีกหนึ่งชุดที่น่าเก็บเลยนะ ต้นนี้นะคะ จัดองค์หญิงท่อฟันป้ายชมพูสวยๆแบบนี้ให้หนึ่งกระถางเลยนะคะ นี่เลยเหมาะที่จะเป็นแม่พันธุ์หรือจะทำฟอร์มกอก็ได้นะคะ ฝากหน้าไม้ทั้ง 5 รายการในชุดที่ 10 ไว้ด้วยจ้า ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน EP ที่ 217 นะคะ จัดเป็นไม้ชุดนะคะ มาให้ลูกค้าได้เลือกชมทั้งหมด 10 ชุดค่ะ มีชุดไหนถูกใจโดนใจกันบ้างไหมคะ ถ้าชอบนะรีบโทรมาสั่งซื้อที่เบอร์โทร 0 8 3 0 5 4 1 8 7 5 75 บ้านนะบอนสีค่ะ โทรได้แอดไลน์ได้นะคะแอดไลน์ได้จะดีมากๆเพื่อลูกค้านะคะจะได้ขอดูรูปต้นไม้เพิ่มเติมนั่นเองค่ะโดยการจัดส่งของเรานะคะจะแพ็คจัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ค่ะเราจัดส่งให้รอบวันพฤหัสที่ 21 ธันวาคมนะจ๊ะ เอาละค่ะนะคะช่วงท้ายคลิปนะคะจะนำบอนสีสวยๆนะคะมาแนะนำค่ะต้นนี้นะแบ่งปันออกไปเยอะแล้วค่ะแล้วก็ยังมีจำนวนแบ่งปันอยู่นะคะต้นนี้มีชื่อว่าเจ้าล้านช้างนั่นเองค่ะจัดอยู่ในตับขุนช้างขุนแผนค่ะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้แบบนี้นะแอมเริ่มนะคะฟอร์มกอจากกระถาง4นิ้วค่ะหากลูกค้าท่านใดมีพื้นที่จำกัดก็ลงปลูกกระถางฟอร์มกอสัก12นิ้วก็ได้ค่ะลงปลูกไปสัก3ต้นนะสำหรับเจ้าล้านช้างนะคะทำ3ต้นกำลังดีค่ะกอสวยเลยนะคะเป็นไม้ที่แบบว่านะคะแข็งแรงค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแบบนี้เลยนะคะ ฝากไว้อีกบอนสีอีกหนึ่งรายการที่น่าเก็บแล้วก็น่าทำฟอร์มเกาะนะคะเจ้าล้านช้างค่ะช่วงนี้นะคะแอมแบ่งปันอยู่ที่กระถางละ70 บาทนะคะหากลูกค้าท่านใดต้องการรับไปจัดฟอร์มเกาะ3กระถางนะคะจัดให้เลยค่ะในราคาที่3กระถาง200 บาทค่ะจัดมาได้เลยนะคะแอมมีจำนวนแบ่งปันอยู่จ้าเอาละค่ะนะคะแอมต้องขอตัวลาไปทำงานก่อนนะคะขอให้ลูกค้านะคะมีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีค่ะเจอกับแอมได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวนเราบ้านนะบอนสีสวัสดีจ้า